ปลดหนี้ 18 ล้านได้เพียงแค่ข้ามคืน ชีวิตล่าสุดเล็ก ไอศูรย์ จมดิ่งหลังเลิกแอนนา แต่พลิกกลับมารวยด้วยภาพเดียว ในปี พ.ศ. 2530 แสดงภาพยนตร์คู่กับสินจัย หงษ์ไทย ในเรื่องทาสอารมณ์ และจอแก้วเรื่องแรกทางช่อง 7 ในเรื่องแววมยุรา จากนั้นเล็ก ไอศูรย์ก็หายหน้าไปจากจอพักใหญ่ พร้อมกับภาพอันโด่งดังในยุคนั้นเรียกได้ว่าเป็นกระแสฮือฮาในวงการบันเทิงเมื่อปี พ.ศ. 2540 เลยทีเดียว หลังพระเอกชื่อดังอย่างเล็ก ไอศูรย์ยอมลงทุนถ่ายแบบจนกลายเป็นภาพเซ็ตสุดโด่งดังในตำนานที่มีคนกล่าวถึงมากที่สุด ซึ่งหลังจากภาพถูกปล่อยออกมา เจ้าตัวก็หายเข้ากลีบเมฆหลบไปอยู่กับครอบครัวที่ต่างประเทศ จนหลายคนต่างสงสัยถึงสาเหตุอะไรที่ทำให้พระเอกชื่อดังในวันนั้นล่าสุดเล็ก ไอศูรย์ก็ได้ออกมาเปิดอกเคลียร์ประเด็นที่ค้างคาใจหลายคนว่าเมื่อ 18 ปีที่แล้ว อะไรเป็นสาเหตุให้เจ้าตัวยอมสลัดผ้า เป็นเพราะในช่วงเวลาดังกล่าว เศรษฐกิจไม่ดี สถาบันการเงินหลายแห่งถูกปิด บริษัทที่ทำอยู่ทั้งหมดล้มไม่เป็นท่า เงินสดที่มีอยู่กว่า 40 ล้านก็สูญไป แต่ตนก็มีภาระเช็คที่ต้องออกไปแล้วประมาณ 18 ล้านตอนนั้นตนพึ่งใครไม่ได้จึงพึ่งตนเอง หลังจากถ่ายเสร็จตนก็ไม่กล้าออกจากบ้าน แต่ต้องไปถ่ายละคร ตอนแรกกังวลเหมือนกัน แต่พอตนไปถึงคนให้การต้อนรับ ตนก็ดีใจครับ แต่ก็ยังมีคนที่ไม่เข้าใจ ก็มาว่าอยู่เหมือนกันนอกจากนี้เล็ก ไอศูรย์ยังเผยอีกว่าช่วงที่หายไปนั้นตนไปอยู่กับแม่ที่ประเทศเดนมาร์กปิดการรับรู้ของสื่อไป เพราะคิดว่าตนอาจจะเครียดกับกระแสเหล่านั้นได้ ส่วนผลงานจากการถ่ายนูดได้รายได้มาประมาณ 9 ล้านกว่าบาท สมัยนั้นตนก็โดนนักธุรกิจคนอื่นดูถูกเช่นกันว่าคงไปทำอะไรอย่างอื่นไม่ได้แล้วมีผู้หญิงหลายคนเข้ามาเสนอเงินว่าจะช่วยอยู่เหมือนกัน แต่ตนก็ไม่ได้รับเอาไว้ ส่วนตัวคิดว่าการถ่ายของเมื่อก่อนกับสมัยนี้แตกต่างกัน ปัจจุบันมีเยอะและค่อนข้างแรง โดยเล็ก ไอศูรย์ได้อัปเดตถึงชีวิตครอบครัวอีกว่า ตนมีภรรยาเป็นคนไทยที่อยู่ด้วยกันมากว่า 30 ปีแล้ว แต่ไม่ได้แต่งงานกัน เพราะในตอนนั้นการมีแฟนเป็นเรื่องที่เปิดเผยไม่ได้ และมีลูกสาวด้วยกัน1คน ตอนนี้อายุ 24 ปี ตอนที่ตนมีปัญหาภรรยาก็คอยให้กำลังใจและอยู่เคียงข้างกันเสมอ ส่วนในเรื่องงานตอนนี้ตนก็กลับมาทำงานในวงการบันเทิงบ้าง ควบคู่กับการทำธุรกิจ โดยเป็นที่ปรึกษาให้กับบริษัทที่เดนมาร์ก ทำธุรกิจที่ประเทศลาว และตนก็เป็นลูกจ้าง ไม่ใช่นักธุรกิจระดับพันล้านแบบที่เขาลือกัน ล่าสุด 2-3 ปีที่ผ่านมา เขากลับมาเล่นละครให้กับช่อง 7 มากขึ้นล่าสุดถ่ายละครเรื่องทะเลเดือดของโคลิเซียมฟิล์ม และยังทำธุรกิจประสานงานกับนักธุรกิจชาวจีนและฮ่องกง สำหรับเล็ก ไอศูรย์ พื้นเพเดิมเป็นชาวจังหวัดอุดรธานี เคยทำงานประจำในบริษัทผลิตรถยนต์ กับมีกิจการส่วนตัวเกี่ยวกับเสื้อผ้า พร้อมทั้งเป็นนายแบบที่ประเทศเดนมาร์ก โดยผลงานโดดเด่นในขณะนั้นก็คือ งานเดินแบบแฟชั่นโชว์ของเคนโซ ต่อมาเมื่อกลับมาที่ประเทศไทยในปี 2529 จึงได้ถูกทาบทามให้เป็นนายแบบโฆษณาผลิตภัณฑ์เฮนเนสซี่